สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ แล้วก็การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกนะคะ support ทางช่องนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับไลฟ์นะคะ ใน ช่องแชทนะคะ แล้วก็เช็คพลังงานด้วยก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนพี่คะส่วนตัวก็ยังเปิดรับอยู่นะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลย ปรึกษาปัญหาหัวใจอึดอัดไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องราวที่มันซับซ้อนกับความรู้สึก แล้วก็เช็คพลังงานนะคะ ส่วนตัวของเขาคนนั้นก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลย ปิดรับเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ จะเป็น ความ เดี๋ยวนะ ความนิ่งเงียบ ตอนนี้เขาคิดอะไรในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกับ 3 ภาพ Oracle Card นะคะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 นะคะ พลังงานคนกองที่ 1 กับความนิ่งเงียบตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไรในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ ไม่สบายใจนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวพี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะ แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ The Lovers ออกมาแล้ว โอ้โห พลังงานรุนแรงนะคะ ความนิ่งเงียบ ตอนนี้เขาคิดอะไรในใจค่ะ The Lovers ความรัก ความคิดถึงนะคะ การกำลังตัดสินใจ สองดาบคือการนิ่ง การเลือกตัดสินใจเพื่อที่จะเข้ามาคุยกับคุณ เขารู้สึกมีความรักนะคะ มีความรู้สึกที่ผูกพันกับคุณอยู่ ยังตัดไม่ขาด ยังมีเยื่อใย มีความรู้สึกคิดถึง แล้วก็รักอยู่ตรงนี้ มีความผูกพัน อะไรก่อนหน้านี้ที่มันรู้สึกว่าไม่เคลียร์ ไม่คุยไม่ได้ หรือว่ามีปัญหา มีประเด็นนะคะ อัศวินดาบธาตุลม Judgment ออกมานะคะ ยืนยันว่าเขาอยากที่จะกลับเข้ามา พูดคุยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความ message จากเขาคนนี้อย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ในช่วงที่ไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยนะคะ แล้วเรายุ่งมากๆ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาเพื่อพูดคุยกันนะคะ เขาอยากคุยกันแบบมีเหตุผล คุยกันจริงจัง คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ตกลงในความสัมพันธ์นะคะว่า จะเป็นไปในทิศทางไหน จะเป็นเพื่อนกัน หรือว่าจะเดินความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี หรือว่าจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ การเปิดใจระหว่างคุณกับเขา เพราะเขารู้สึกคิดถึงคุณนะ แล้วก็เขายังรักคุณอยู่เลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะนะคะ ความนิ่งเงียบ ตอนนี้เขาคิดอะไรในใจนะคะ The Hierophant โอ้โห นะ คนกองที่1นะคะ พลังงาน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เลยว่าคนคนนี้เขาอยากเปิดใจกับคุณ ไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไงนะคะ ความผูกพัน ความรัก ชื่นชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ หรือว่ามีอะไรต่อก่อนหน้านี้ มันก็ยังเป็นความผูกพันหรือความสุขที่เขากับคุณเคยมีร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่ผ่านมาเป็นดั่งพรหมลิขิตที่ทำให้คุณได้พบเจอกับเขา เพราะฉะนั้นเขายังรักคุณอยู่ คิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ต้องการคุณด้วยนะคะ ถึงได้ขึ้นเป็นพลังงานของการรอคอย การเข้ามาตัดสินใจตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะ commitment และจริงจังต่อกันนะคะ The Hierophant การ commitment การเข้าโบสถ์ การตกลงที่จะเป็นแฟนกัน หรือว่าคุยกันก็จะขยับสถานะเป็นแฟน หรือว่าที่แบบเหมือนกับจะเป็นแล้วยังไม่เป็นก็อาจจะจริงจังและเปิดเผยไปเลยนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเขาอยากเปิดใจกับคุณ พูดคุยนะคะ commitment จริงจังกับคุณนั่นเองค่ะ คนกองที่1นะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆ นี่คือความนิ่งเงียบนะคะ เขาคิดอะไรในใจนะ ถ้าสุดท้ายความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะ Judgment ออกมาบอกว่า ถ้าก่อนอันนี้เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ มันไม่สามารถไปต่อได้ เขาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมลงโทษนะคะ ยอมให้คุณได้รู้สึกว่าตัดสินเขาอะอยากที่จะขอความเห็นคุณกับเขา ถกเถียงกันเรื่องของความสัมพันธ์จะไปต่อยังไง จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่กลัว อัศวินดาบ ผู้พร้อมที่จะลุยนะคะ เจอหน้ากันคุยกันตรงๆ คุยกันแบบมีเหตุผลด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำความสัมพันธ์ให้กระจ่างและเข้าใจ เพราะเขาต้องการที่จะ I want to feel that way again อยากที่จะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังรักและก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะ I replay our conversations over and over นะคะ เขาพยายามนะคะ ทบทวน บทสนทนาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะว่ามันคืออะไรหรือว่าคุณกับเขาไม่เข้าใจกันคุณกับเขานิ่งๆห่างๆกันหรือว่ากำลังรอคอยการตัดสินใจอะไรหรือเปล่าหรือก่อนหน้านี้คุณขอความชัดเจนจากความสัมพันธ์เขาหรือเปล่าถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น it's time for me to heal now ถึงเวลาที่เขาจะต้องเยียวยาหัวใจตัวเองค่ะเพราะ judgment ออกมาเนาะนะคะถ้าคุณไม่ไปต่อในการ commitment การตกลงในความสัมพันธ์เขาก็ต้อง healing จิตใจของตัวเองนะคะไพ่ออกมา2อันเลยนะคะ The timing just wasn't right for us นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรานะตอนนี้ you were the best thing in my life นะคะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย เพราะฉะนั้นเขารักและก็คิดถึงคุณนะคะ คนกองที่1ยังตัดไม่ขาดเลย อยากที่จะเปิดใจพูดคุยกับคุณตกลงความสัมพันธ์ด้วยรักและคิดถึงค่ะแล้วก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่1ความนิ่งเงียบตอนนี้เขาคิดอะไรในใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเรานะคะ ความนิ่งเงียบตอนนี้เขาคิดอะไรในใจนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ อึดอัดไม่สบายใจเช็คพลังงานส่วนตัว พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะ แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะ ออกมาแล้วค่ะไพ่สวยงามมากๆ นี่ไพ่ออกมาเองนะคะทุกคน และอยากบอกเลยว่าทำไมไพ่ออกมาเหมือนพลังงานคนกองที่1เลยนะคะ นี่คือความนิ่งเงียบนะคะ ของเขาตอนนี้คิดอะไรในใจ Judgment The Hierophant The Lovers คือความผูกพัน ความรัก ความคิดถึง ความโหยหา ความเสน่หา การอยากเปิดใจค่ะ Judgment เปิดใจตกลงในความสัมพันธ์กับคุณกับเขา The Hierophant คือการ commitment กันนั่นเอง การตกลงเป็นแฟนกันนะคะ ถ้าคุยกันอยู่ก็จะเป็นแฟนกันละ ขยับสถานะกัน ถ้าเหมือนกับคุยเหมือนจะเป็นไม่เป็นก็จะจริงจังเปิดเผยละนะคะ ว่าจะเป็นแฟนกันนะ เป็นคู่รักกันนะ แต่เขาอยากเป็นคู่รักกับคุณ เป็นความรักกับคุณ เปิดใจว่ายังรักแล้วก็คิดถึงมากๆ แม้ว่าคุณกับเขาจะมีอะไรกันก่อนหน้านี้ มีอะไรกันที่ไม่เข้าใจคลุมเครือก็เปิด เผยตกลงความจริงในใจกันเลย ว่าคุณกับเขาจะเป็นไปต่อในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า ไม่ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน ตอนนี้ก็มีความคิดถึงเฝ้ารอ The Hierophant ด้วยเป็นพลังงานไพ่ที่แบบว่า อยากเปิดเผยจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาอยาก commitment และจริงจังกับคุณนะ The Hierophant นะคะ อะไรที่มันคลุมเครือก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ชัดเจน เขารู้สึกว่าเขารอคอยการกลับมาหาคุณ โอ้โห เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ เขาอยากที่จะตกลงในความสัมพันธ์ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก หรือขยับสถานะในความสัมพันธ์นะคะ ไปอนาคตเลยทีเดียว เพราะเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ อยากที่จะ เข้าสู่ประตูวิวาห์กับคุณเลยนะ การมั่นหมาย การจดทะเบียนสมรส การทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาตามประเพณีนะคะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนไม่คลุมเครือ ก็ทำให้มันตรงไปตรงมาเลยทีเดียว ซื่อสัตย์เคารพในความสัมพันธ์ แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าคุณมี passion ของทำให้เขารู้สึกมีความสุขและอยากอยู่ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ แต่นี่คือความในใจที่เขาคิดแบบนั้นนะคะคุณมีเสน่ห์แล้วดึงดูดเขามากๆ มันเป็นความรู้สึกของความผูกพันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ อาจจะรู้สึกว่าตกหลุมรักกัน หรือว่าชื่นชอบกันและกันมากๆ เหมือนกับพรหมลิขิต ที่เขารู้สึกว่านี่คือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน ที่ทำให้คุณกับเขา ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณมาก อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ อยากที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ อยากที่จะกลับมาเป็นคู่รักกัน กลับมาเป็นครอบครัวกันนะคะ The Lovers เห็นไหมเป็นคู่รักที่แบบว่ารอคอยการที่จะได้ตกลงปรงใจในความสัมพันธ์นะคะ ว่าเราจะชัดเจนในความสัมพันธ์กันนะ ว่าเราจะเปิดเผยความสัมพันธ์กันนะนะคะ เรามาดูซิว่าได้อะไร I want to be more than friends นะคะ เขาไม่สามารถที่จะให้คุณมาอยู่ใกล้เขาได้เลย แล้วก็ เขารู้นะคะว่าเขาจะต้องทำอะไรนะคะ เขาชอบคุณมากกว่าเพื่อน ถ้าก่อนอันนี้เขารู้สึกว่าทำตัวเหมือนเพื่อน หรือว่าอะไรก็ตามแต่ หรือว่าเคยคุยกับเขา หรือว่าคุณกับเขาเคยคุยกันแบบเพื่อนนะคะ หรือแบบไม่จริงจังไม่ชัดเจน ดูมันคลุมเครือ คือจะเอายังไงในความสัมพันธ์ แต่เขาชอบคุณมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเขารู้สึกมีความผูกพัน แล้วเขารักคุณอยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ ตกลงเป็นแฟน ตกลงเป็นคู่รัก ตกลงสร้างครอบครัวกันในอนาคตด้วย I'm so attracted to you นะคะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดมากเลยเห็นไหม เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณมีเสน่ห์น่าหลงไหล เป็นคนดูแบบมีเวทมนต์ เป็นคนดูน่าเข้าใกล้ดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหามากๆนะคะ แล้วก็10ถ้วยด้วยความสุขสมหวังความอุดมสมบูรณ์ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ I want to feel that way again นะคะ นั่นคือเขาอยากที่จะ มีความรู้สึกแบบนั้นกับคุณอีกครั้ง แบบที่เราได้คุยกันครั้งแรก พบเจอครั้งแรกแล้วตกหลุมรักและชื่นชอบกันมียิ้ม สายตายิ้มให้กัน แล้วก็เดินจูงมือกันไปไหนต่อไหนด้วยกันที่มีเรื่องราวดีๆ หรือว่ามีการเดทกันไปทะเล หรือว่าไป การนั่งดื่มกาแฟแล้วก็ได้สบสายตากันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหรือเขาอยากที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขเหมือนเดิมอีกครั้งนั่นเองนะคะ คนกองที่2นี่คือพลังงานที่แบบ คือสวยนะคะ นี่คือความนิ่ง เงียบ ตอนนี้คิดอะไรในใจนะคะ รักและคิดถึงอยากที่จะทำแบบนี้กับคุณและอยากให้คุณได้ ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณถึงแม้ว่า อดีตที่ผ่านมาทำไม่ดีไว้ เขาก็ต้องโดนแบบยินยอมที่จะรับโทษรับการตัดสินใจของคุณว่ามันจะไปต่อไม่ได้อย่างไรคุณเป็นผู้เลือกและผู้ตัดสินใจนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ความนิ่งเงียบนะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณนะ โอ้โห พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ ความนิ่งเงียบตอนนี้คิดอะไรในใจ ของคนกองที่ 3 ค่ะ ออกมาแล้ว ราชินีดาบธาตุลมนะคะ คุณต้องตัดจบหรือว่านิ่งเงียบจากเขามาแน่เลยราชินีดาบธาตุลมตัดคือตัดจบคือจบเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นมีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองมีความเป็นผู้นำนะคะมีเหตุและมีผลแต่ก็มีความใจร้อนนะคะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะดูเป็นคนที่แบบว่าเก่งแล้วก็ดู ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ดูควบคุมหรือว่าดูแบบทำให้แบบดูมีความเฉิดฉายดูมีความแข็งกร้าวแต่ภายในใจของคุณเป็นคนที่ จิตใจดีนะคะแล้วก็อ่อนไหวนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความรู้สึกที่แบบ ที่เสียใจที่เซนซิทีฟเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เขาอยากที่จะหนึ่งดาบนะคะการตกลงในความสัมพันธ์การเข้ามาคุยติดต่อสื่อสารเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่คลุมเครือก็ให้มันกระจ่างและเข้าใจเพราะฉะนั้น10ถ้วยคือการได้คุยกันกับคุณในอนาคตในเรื่องของการสร้างครอบครัวหรือทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยความเป็นราชาดาบธาตุลมนะคะเป็นคนที่พร้อมที่จะลุยเข้ามาคุยกับคุณแบบส่งข้อความหาแล้วนะเจอกันคุยกันแบบมีเหตุผลคุยกันตรงๆถกเถียงกันเรื่องราวความสัมพันธ์ว่าเอายังไงเราจะกลับมาเป็นครอบครัวกันไหมหรือว่าเราจะขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะถ้ามีประเด็นกันก่อนหน้านี้หรือว่ามี เป็นอะไรที่แบบคลุมเครือก็อยากที่ทำให้มันกระจ่างชัดเจนและเข้าใจขยับสถานะความสัมพันธ์ต่อไปได้คิดกับคุณในอนาคตแบบการมีลูกด้วยกันนะคะการมีพ่อแม่ลูกหรือว่ามีอะไรที่ อุดมสมบูรณ์ความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์สี่ดาบการนิ่งนะคะเหมือนกับว่า แค่นิ่งปล่อยละวางไปก่อนแม้ว่าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้แม้ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นความคิดที่อยู่ในใจนิ่งเงียบที่แบบ จะทำยังไงให้ได้ที่จะชนะหัวใจของราชินีดาบผู้นี้มาให้ได้ นะคะ คุณจะตกลงหรือไม่อย่างไรนะคะ เหมือนกับว่าถ้าจะคุยจริงๆต้องมีเหตุผลที่จะเข้ามาคุยนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นอัศวินดาบธาตุลมผู้นี้พร้อมที่จะพุ่งเข้ามา คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาโดยในวันที่คุณยุ่งมากๆ หรือวันที่ไม่ได้โฟกัสอะไรก็ได้นะคะ รุนแรงมากๆ คนกล่องที่ 3 แต่จริงๆพลังงานไพ่ คล้ายกันหมดเลยนะคะ เขารู้สึกถึงคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะผ่านมาแล้ว คุณอาจจะตัดจบหรือว่านิ่งจากเขามาก็ได้ราชินีดาบนะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขารอโอกาสที่จะเข้ามาคุยกับคุณอยู่ I'm not available นะคะ เขาอาจจะเป็นคนทำงานหนักบ้างานหรือเปล่าคนคนนี้นะคะ หรืออะไรก็ตามตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สะดวกคุยนะคะ ที่จะคุยและที่จะเคลียร์ I can't stop thinking about you นะคะ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้เลย นั่นคือทำไมถึงเป็น10ถ้วย อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสุขในความสัมพันธ์ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีอนาคตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาคิดกับคุณในใจไป อนาคตอันไกลเลยทีเดียว I remember every detail of that day นะคะ เขาจำเรื่องราววันเวลาระหว่างคุณกับเขาได้นะ ถ้าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องอะไรที่แบบเป็นประเด็นกันนะคะ หรือความไม่เข้าใจเกิดขึ้น เขาก็ยังรู้สึกถึงคุณถ้ามันจะผ่านมาแล้ว แล้วเขาก็จำทุกสิ่งทุกอย่างได้เกี่ยวกับวันนั้น ทุกๆวันที่คุณกับเขาได้คุยกันนะคะ กับวันที่คุณกับเขาเคยมีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบ โอเค Sometimes นะคะ I stay awake thinking about you นะคะ กลางดึกกลางคืนฉันก็ตื่นขึ้นมานะคะ ก็คิดถึงเหมือนกับว่านึกถึงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณด้วยได้ด้วยเช่นกัน เห็นไหมคะ ความคิดถึงล้วนๆเลย อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ เป็นครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตา หรือขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือในอนาคตให้คุณกับเขาได้แต่งงานสร้างครอบครัว แล้วก็มีลูกด้วยกันนั่นเองนะคะ คนกล่องที่ 3 นี่คือความนิ่งเงียบของเขาตอนนี้คิดอะไรในใจเกี่ยวกับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ